ไปใส่รอบ จะมีคนรักเธอ วันนี้จะไปใส่ลอบกุ้งนะครับ ถนน ไม่ดีเลยครับ ถนนก็ดีกว่าฝั่งนู้นนะ จะมีลุยนิดนึงครับ โอ้ลื่นมาก รอบ น้ำเข้ายังไม่รู้ แต่น้ำนี้ไหลออกจาก ทางหมู่บ้านเลยเนาะ ไหลออกจากทางหมู่บ้านแล้วก็ไม่แน่นะฮะว่า จะได้ใส่ไหม <laughs> ฝนตกทุกวันครับฝนตกทุกวัน นะไปดูกันนะครับ จากกัน ช่วงนี้ดวงไม่ค่อยดี <laughs> ดวงไม่ดีเลยเมื่อวานไปใส่นะครับแต่ก็ บอกว่าของจะมาส่ง พอเรารีบมารับของแล้วก็ไม่ได้ใส่แบบดีๆมันก็เลย เสียความรู้สึกนิดหน่อยโอ้โหอะไรวะ สั่งของไป น่าจะบอกว่าไว้พรุ่งนี้ก็ได้อะไรเงี้ยโทรมาบอกก็ได้ จะได้ใส่ดีๆเนาะ เสียดายครับ กุ้งฝอยก็ ราคาอยู่ประมาณ กิโลละ300นะครับกิโลละ300 บาท รับซื้อเป็นกิโลก็มีครับ อันนี้มาใส่ที่นานะครับมาใส่ที่นา นาของตัวเองครับ รถใครเนี่ย รถใครมา ชุบบุรีรัมย์ ชุบ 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 ชุบชุบชุบ น้ำไหลผ่านแล้ว น้ำไหลผ่านแล้วนะจอนน้ำไหลผ่านแล้ว เฮ้ย หาใคร หาใคร
ฮะ
รั่วร่า
ตัวเรา
ตัวเศร้านะ
นี่เราไปแบบน้อง
น้อง
ไม่ได้
น้องดะลวกกุ้ง ดะเราเตะ
เรา
ยังไม่รู้สิยังไม่ลอง
คุณแต่เราลวก
บ้าต้องลอง แต่มัน เหมือนจะไม่เข้าหรอก
เรียนนุ้ย
มีใส่
เรียนนุ้ยโจร
เห็นเลย พูดเหมือนมีกำลังใจนี่ แล้วน้ำไหลเข้า จอดนี่ดีกว่าไหม เดินไกลเดินไกล จอดดีกว่าเว้ย ไม่ไหวอะเพื่อน เอาเป็นว่าจอดนะครับ จอดดีกว่านะ จอดดีกว่านะครับ ชึบ ไปครับสตรีม จอดดีกว่า ไม่เสี่ยงนะครับมอเตอร์ไซค์เสี่ยง น้ำเริ่มเยอะแล้วน้ำ ก็เยอะแล้วครับผม น้ำเริ่มเยอะแล้วครับ จากกันเธอนั้น ขอบคุณที่ฟังนะครับ <laughs> ก็ เดินไกลเหมือนกันนะเพราะว่า ไม่ได้รถเข้ามานะเดี๋ยวเมื่อกี้เกือบหลุดท่อครับ ท่อเกือบหาย <laughs> เข้าท่อหรือยุ่ง ถ้าใส่ตรงนี้แล้ว ไม่มีใครขโมย ก็ดีนะแต่นี่แม่ง ไว้ใจใครไม่ได้ครับ ใส่แล้วก็กลัวหายด้วย ปลาเยอะเนี่ย ปลาเยอะครับ มีทุกอย่างครับมีปลิงก็มีนะ ปลิงมีนี่ครับน้ำเริ่มเยอะแล้ว ปลาขึ้นมา น้ำมาแล้ว น้ำมา เมื่อก่อนก็ มาถ่ายรูปให้แม่ลงทะเบียนนะครับ ตรงนี้ก็ ถึงเอวครับ ถึงเอวเลยนะ กุ้งครับกุ้งฝอย ไกลเหมือนกันนะ จริงจริงจริง จริงจริงจริง ต้องถอดนะ ถอดแล้วครับ ลุยไปครับ โอเคครับ เห็นแล้ว น้ำมา น้ำมา มีคนลุยนะเนี่ย เพราะว่า อะไรไหมน้ำมันขุ่น มันมีรอยเดินนะใช่ไหม เดินมาดู จะมาใส่ที่นาครับ อ๋อมีเบ็ดตรงนี้ เขาใส่เบ็ดนะ ใส่เบ็ดนี่ ปลาก็เยอะครับปลาเยอะนะ ตรงนี้เดินมาก ตรงนี้จะลึกนะ <laughs> พลาดท่าแล้วกล้อง <laughs> ลงน้ำนี่ยุ่งเลยครับ <laughs> ก็ ใช้อัดวิดีโอก็เป็น LG G5 นะครับปี 2017 นะครับ สำหรับคนที่ มองหาโทรศัพท์นะครับ โทรศัพท์ ที่เสถียรนะ อยากจะบอกเลยว่าเป็นของ Google นะ ใครที่ใช้ Android Google นะเครื่องของ Google เลยอันนี้เสถียรแน่นอนครับ เป็น Pure Android ที่ดีกว่า มันมีรุ่นหนึ่งนะครับที่เป็น Google Pixel 2 นี่แหละ น่าใช้นะ299 2009 ได้ Android 11 Android 10 ก็หรูแล้วครับเพราะว่า ราคา 2,000 แต่เปิดตัวนานใช้เป็น CPU เป็น Snapdragon 835 RAM 4 หน้าจอ Super AMOLED ก็ ผมก็ว่ามันคุ้มนะ สำหรับคนที่อยากได้โทรศัพท์นะครับ search หาที่ Lazada เลยครับว่า Google Pixel 2 ตอนนี้ลดราคา ถ้าอยากได้ก็ไป จับจองแต่ก็ส่งนานเหมือนกัน ส่งนานนะครับส่งนานเหมือนกันนะครับ ใส่นี่ก็ได้นะเนี่ย ใส่ตรงนี้ก็ได้ ส่งจากจีนนี่ก็ประมาณ25วันนะครับเร็วสุดก็10วัน 10 ถึง 2 อาทิตย์อะไรเงี้ย ต้องสั่งร้านที่ชัวร์นะครับ ไม่ชัวร์เดี๋ยวงานเข้า โอเค เจอแล้วครับ อันนี้เป็น ว่าจะใส่ตรงนี้นะครับ น้ำลึกมาก น้ำลึกเลยน้ำลึกเลย แต่ก็ ถามว่าเสี่ยงไหมที่จะ ใส่เหรอก็โอเคนะ มันไม่รกอ่ะ อยู่นี่ก็ได้ตรงนี้ก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมากาง <coughs> ครับวันนี้เตรียมมา10หลังนะครับสั่งมา ก็ตกหลัง ละ60 บาทเองครับสั่งปลีก ครับประมาณนี้ ก็ดึงครับเสร็จ ผูกไว้ครับ แน่นหลวมๆได้หมดครับ ครับนะครับผม ก็เตรียมเป็น อันนี้เหยื่อที่เรา ใช้เป็นกาแฟ กับ กาแฟกับปลา หัวหารปลาปลาดุกนะครับ โอเคครับ ก็จะผูกไว้ประมาณนี้ ประมาณให้มันอยู่กลางๆครับ ประมาณนี้ แล้วแต่เลยครับแล้วแต่ใครจะถนัด ประมาณนี้ครับใส่เหยื่อ ก็ <laughs> อยากจะทำเป็นอาชีพบ้าง <laughs> แต่ไม่แน่ใจ <laughs> ว่าจะได้ไหม นะครับ อยากทำอาชีพนะ อาชีพขายกุ้ง ก็ดีนะครับ ถ้ามันเข้าเยอะ ก็ขายได้ดีนะ ขายก็แป๊บเดียวหมดนะครับ ฉันจะ ใส่ อันนี้ผูกไว้ครับเผื่อมัน หาย ได้ใส่อันนี้ ลองใส่ดู น้ำอาจจะลึกนะครับ เท่าไหนเอ่ยดูดิ โอ้ โคตรลึกเลย แต่ก็ ถ้าใส่แบบ ไม่ลอยนะครับไม่ลอย ไม่ลอยนะ ต้องไม่ลอย เขาทำอะไรกันอ่ะ ตรงนี้มีปลิงนะฮะปลิงก็มี ต้องระวัง โอเคจมไปแล้ว ผูกไว้ ลึกนะ ลองดูครับเผื่อเข้า แต่ก็ลองดูครับไม่ลองไม่รู้ เสร็จแล้วหนึ่งหลังครับก็เดี๋ยว กางไว้เยอะๆเลย เมื่อกี้คุยกับ คนชื่อจอนเนาะ เขา สมัยก่อนเขาเป็นนักกีฬาโรงเรียน วิ่งเร็วนะคนนี้ ตอนนี้เขาทำธุรกิจ เกี่ยวกับรถเกี่ยวข้าวอะไรเงี้ย สนใจก็จ้างได้นะ <laughs> สนใจจ้างได้เลยครับ ผูกให้แน่นนะผมไม่ต้องแน่นก็ได้แน่นแล้วแต่ครับ ชึบ โอเค เองไหมโอเค ยังไม่ได้ปรับแต่งตรงรูเข้านะ โอเค โอเคครับ ใช้เชือกผูก โอเค ต้นทุนหลังละ60 บาทนะครับ ถ้าปล่อยหลาย ถ้ามันเข้านะครับมันก็คืนทุนภายใน1 วันหรือ2 วัน 2 วันนะ ประมาณ 2-3 วันก็ได้ทุนคืนแล้วครับ ไม่รู้จะคุ้มไหมแต่ก็